พี่น้อง อันบักม่วงหาวบักนาวโห่บ้านข่อย ดกดกเป็นแต่อ่อนซ่อนคักเดี๋ยวเราจะมาเก็บไปทำไปเฮ็ดอันพริกเกลือกินกันเนาะเดี๋ยวขอตกเก็บกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอามาแช่น้ำไว้พี่น้องเอายางมันออกก่อนเดี๋ยวเขาสิมาหั่นผ่าครึ่งแล้วก็กินกับพริกเกลือกันจ้าปอกเขาเรียกอะไรเอาเม็ดมันออกแล้วพี่น้องล้างยางออกดีๆเด้อดิฉันก็จะโรยพริกเกลือลงไปนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ดกแห้งพี่น้องเอ้ยนี่แค่ต้นเดียวที่อยู่หน้าบ้านเดี๋ยวอยู่หลังบ้านนี่คือบ่อยากสีเบาถึง แดงใส่กันอยู่เฮ้ยน้ำลายแตก มาจ้ะมากินน้ำกันมะม่วงหาวมะนาวโห่น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยอืมส้มแห้งพี่น้องอืมส้มไรอืม <coughs> ส้มอืมแซ่บ